สวัสดีค่ะ ลัคนาราศีกรกฎมาแล้วค่ะ คลิปของคนลัคนากรกฎนะคะสำหรับช่องนี้แม่หมอเน้นดูลัคนาเป็นหลัก ท่านใดไม่ทราบลัคนาอนุโลมดูแบบราศีได้นะคะ แต่ว่าความแม่นยำจะเน้นที่ลัคนานะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราไปหยิบไพ่เปิดคำทำนายคนลัคนากรกฎก่อนนะคะ สำหรับคำทำนายนี้จะเป็นช่วงพฤษภาถึงมิถุนายนนะคะ แม่หมอก็จะดูเรื่องของดวงดาวทางโหราศาสตร์ไทยแล้วก็เรื่องของไพ่ยิปซีมาทำนายควบคู่กันนะสำหรับคนลัคนากรกฎตามหน้าไพ่ยิปซีค่อนข้างดีนะสำหรับคนกรกฎนะคะ ค่อนข้างดีเลยนะคะ ไปดูที่ดวงดาวทางโหราศาสตร์ก่อนที่มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างมีดาวอังคารทับลัคนานะสำหรับคนกรกฎนะคะ อังคารทับลัคนาค่ะ อังคารย้ายไปตั้งแต่สิบ พฤษภาคมแล้วนะคะก็เรียกว่าจะมีความกล้าความขยันมากขึ้นสำหรับคนลัคนากรกฎนะคะ กล้าคิดกล้าทำกล้า ลงทุนนะคะ ระวังเรื่องของอารมณ์นะ ใจร้อนวู่วาม อยากทำอะไรก็ ทำเลยอะไรประมาณนี้ระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าไพ่ประจำตัวของคุณเป็นไพ่แปดไม้เท้า มันสื่อในเรื่องของความใจร้อนนะคะทำอะไรปุบปับฉับพลันนะคะ อยากไปก็ไป อยากไปนู่นไปนี่อะไรประมาณนี้นะคะ อยากทำก็ทำอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นช่วงกิจการงานบางอย่างของคุณที่มีการขยับขยายลงทุนเพิ่มเติมนะสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มีดาวอังคารทับลัคนา แล้วก็ดาวอังคารเป็นดาวที่ดีทั้งสองเจ้าเรือนเลยนะคะ ส่งผลให้เจ้าเจ้าชะตานั้นมีไฟ มีความกล้าแข่งขยันมากขึ้นนะคะ ในช่วงนี้นะคะ แต่ว่าขยันแล้วดีนะ เพราะว่าไพ่ตำแหน่งเดอะซันขึ้นตำแหน่งที่แปดเนี่ยนะคะ เรียกว่าจะมีโชคลาภก้อนใหญ่จากในส่วนของสังคมโลกโซเชียลเพื่อนฝูงนะคะ ถ้าขยันแล้วนะคะ จะนำโชคลาภ แบบฟุกๆมาให้เจ้าชะตานะคะ จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับสังคมที่มีแต่คนมีชื่อเสียงด้วยสำหรับคนกรกฎนะคะ ช่วงนี้การเงินของคุณจะดีนะ คนกรกฎ เพราะว่า ดาวลาภะของคุณเข้าสู่ภพ ดาวการเงินของคุณเข้าสู่ภพลาภะนะคะ จะทำให้คุณมีโชคมีลาภในเรื่องของการงานนะคะ การลงทุนด้วยนะสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎนะคะ มีไพ่ควีนถือถ้วยประกบหน้านะทุกคนนะนะคะ ไพ่ควีนถือถ้วยเนี่ยนะคะ มันสื่อในเรื่องของ อะไรที่มันสงบเยือกเย็นนะทุกคนนะนะคะ เรียกว่าคนลัคนาราศีกรกฎ อารมณ์จะขึ้นขึ้นลงลงบ่อยพอสมควรนะ ให้ระวังเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะ ความอ่อนไหวง่ายนะคะ หรือว่าความขี้ใจน้อยอะไรประมาณนี้ รวมทั้ง ไพ่ ราชินีถือถ้วยประกบหน้าอาจจะมีเรื่องของคุณแม่นะ คุณแม่หรือว่าผู้หญิงที่บ้านที่อยู่ที่บ้านอะไรประมาณนี้นะคะ เขาจะแบบคอยเป็นห่วงเป็นใยหรือว่า สนใจเกี่ยวกับตัวคุณมากขึ้นนะคะ หรือเขาอาจจะเป็นห่วงก็ได้นะนะคะ คือไพ่ราชินีถือถ้วยจะสื่อในเรื่องของคุณแม่หรือว่าคุณภรรยาของคุณนั่นแหละนะสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎนะ รวมทั้งผู้หญิงที่อยู่ที่บ้านคุณนะคุณป้าคุณน้าคุณอานะ ช่วงนี้เขาแบบอาจจะเรียกว่าเป็นห่วงเราดูแลใส่ใจเราดีช่วงนี้นะคะ เรียกว่า อ่าอะไรบางอย่างของคุณในช่วงนี้ชีวิตของคนลัคนาราศีกรกฎอ่ะ จะได้รับการดูแลอย่างดีนะนะคะ มีคนคอยช่วยเหลืออะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าดีนะคะ แล้วก็ในส่วนของการงานแม่หมอมองว่ามันมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ แต่ว่าต้องค่อยเป็นค่อยไปนะ ในส่วนของการงานนะคะ เรื่องของเอกสารสัญญาบางอย่าง ช่วงนี้ก็เรียกว่าระวังข้อผิดพลาดด้วยนะนะคะ เพราะว่าดาวพุธยังเดินมนอยู่ในราศีเมษอยู่นะคะ เอกสารอะไรบางอย่างอาจมีความติดขัดล่าช้าได้นะคะสำหรับ สิบสอง ลัคนาราศีเลยนะคะ ช่วงนี้ดาวไปลุมอยู่ภพการงานคุณเยอะนะ คนกรกฎนะคะ มันก็มีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีนะ ดังนั้นแล้วแม่หมอให้คุณทำอะไรให้คุณค่อยเป็นค่อยไป อย่าใจร้อน อย่าวู่วามนะ ช่วงนี้ค่อนข้างแบบอาจจะดูแบบ เออ แบบมีความรู้สึกว่าอยากจะทำโน่นทำนี่ มีกำลัง มีความกล้า ความขยันในช่วงนี้ แต่ว่าก็ต้องดูดีๆนะคะ เรื่องของการงาน การลงทุนอะไรประมาณนี้ เพราะว่าดาวที่เข้าสู่ภพกรรมะของคุณนะ มันมีดาวในภพมรณะด้วยนะคะ ดาวในภพมรณะ มรณะกรรมะก็ทำอะไรที่เกี่ยวกับงานเก่าๆ งานเก่าๆ หรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับวัตถุโบราณนะคะ เครื่องรางของขลังอะไรประมาณนี้ได้นะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับความเจ็บความเป็นความตายของคนหมอแพทย์พยาบาลได้นะสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎนะคะ มันจะเกี่ยวข้องกับงานแบบนี้นะคะ หรือบางคนบางท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานนะ ในช่วงนี้ไปจนถึง สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ ใครที่ยังไม่เปลี่ยนอาจจะได้เปลี่ยนนะคะ เออ ดาวมันเดินมาแบบนี้นะคะ มีโอกาสที่คุณจะ ได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้เหมือนกันสำหรับคนกรกฎนะคะ รวมทั้งดาวพฤหัสบดีนะคะ ที่อยู่ในภพการงานของคุณก็เป็นสองเจ้าเรือนเหมือนกัน ดังนั้นแล้วนะคะ คนกรกฎนะคะ เรื่องของการงานของคุณนั้นนะคะ เรียกว่าสบายไม่ได้เลยต้องเหนื่อยนะคะ เพราะว่ามีดาวอริเข้าอยู่ในภพกัมมะนะคะ แล้วก็มีดาวสุภะ นะคะ เข้าภพกัมมะด้วยนะคะพฤหัสเป็นสองเจ้าเรือนคืออริและก็สุภะนะคะ ก็เรียกว่า ต้องฟันฝ่าอุปสรรค ต้องผ่านการแก้ปัญหาก่อนถึงจะดีนะ ในเรื่องของการงานของคุณนะคะ แต่มีโอกาสที่คุณจะจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานที่ต้องติดต่อกับคนต่างถิ่นต่างแดนแดนไกล หรือว่างานที่ต้อง เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษา หรือว่าได้เดินทางไกลเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ ในช่วงปีนี้นะสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎนะคะ ถ้าเป็นในช่วงเดือนพฤษภามิถุนาเนี่ยนะคะ การงานของคุณนะคะ มันมีดาวพุธเดินไปมนนะ ดาวพุธเดินไปมนในภพการงานของคุณอยู่นะตอนนี้คนกรกฎ ดาวพุธเป็นดาวในภพสหัชชะนี่ไงนะคะการติดต่อประสานงานกับเพื่อนฝูงกับสังคมสิ่งแวดล้อมนะคะอันนี้ถือว่าดีนะ ถือว่าดีถ้าคุณได้ติดต่อประสานงานกับเพื่อนนะคะติดต่อกับโลกโซเชียลมันจะนำโชคลาภก้อนใหญ่มาให้กับคุณนะคะ บางคนบางท่านนะคะมีโชคลาภ จากในส่วนของเพื่อนฝูงสังคมสิ่งแวดล้อมนะถูกหวยรวยเบอร์อะไรประมาณนี้อยากถูกหวยรวยเบอร์ให้ซื้อกับ โลกโซเชียล ซื้อตามเพื่อนอะไรประมาณนี้นะคะเห็นเลขอะไรในโซเชียลรู้สึกว่าชอบซื้อได้เลยนะคะช่วงนี้อาจจะมีโชคมีลาภได้ สำหรับคนกรกฎนะคะ เพื่อนจะนำโชคมาให้เจ้าชะตาสังคมสิ่งแวดล้อมจะนำ โชคลาภมาให้เจ้าชะตานะคะแต่ว่าดาวพุธเนี่ยก็เป็นอีกเจ้าเรือนหนึ่งนะคะดังนั้นเวลาคุณซื้อหวยเนี่ย ก็เน้นให้ซื้อออนไลน์นะทุกคนนะเพราะว่าดาวพุธเนี่ย เขาเป็นดาวในภพวินาศด้วยนะทุกคน เป็นภพวินาศของคุณด้วยพยายามซื้อกับ คนที่อยู่ไกลๆไกลบ้านตัวเองหรือว่าซื้อออนไลน์นะคะมีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งถูกลอตเตอรี่นะคนกรกฎนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะแต่ว่าเรื่องของการงานการลงทุนอะไรประมาณนี้พยายามค่อยเป็นค่อยไป อย่าวู่วามแล้วช่วงนี้ดาวพุธเขาเดินมนด้วยนะคะก็เรียกว่า ต้องค่อยเป็นค่อยไปดูเรื่องของเอกสารสัญญานะคะอย่าใจร้อนนะคะแต่ช่วงนี้คุณจะใจร้อนนะเพราะว่าคุณมีดาวอังคารกลุ่มลัคนาสำหรับคนกรกฎนะคะ ในส่วนของ คุณพ่อคุณแม่นะคะคุณพ่อคุณแม่ โอเคไหมสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่ สุขภาพของคุณพ่อคุณแม่ก็ยังต้องดูแลกันอยู่นะคุณแม่นี่ก็เรียกว่าช่วงนี้อาจจะเหงาเงาเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งพาคุณแม่ไปเที่ยวหน่อยก็ดีนะคะหรือว่าไปเปิดหูเปิดตาหน่อยส่วนคุณพ่อนะนะคะระวังขัดแย้งกับคุณพ่อนะขัดแย้งกับคุณพ่อขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้เพราะว่าในฝั่งของผู้หลักผู้ใหญ่ว่าคุณพ่อของคุณนั้นเขาค่อนข้างจะมีทิฐิสูงพอสมควรนะคะ อาจจะมีเรื่องของอะไรบางอย่างนะคะที่เขายังต่อต้านอยู่นะคะในเรื่องของความคิดอะไรประมาณนี้นะคะ รวมทั้งตัวของเราในช่วงนี้จะค่อนข้างดื้อดึงนะสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎนะคะเรียกว่าอาจจะต้องแบบ ลด ลดอีโก้ของตัวเองลงมาหน่อยเพราะว่าไพ่ความคิดของคุณมันเป็นไพ่ราชินีถือดาบนะคะยอมหักไม่ยอมงอนะคะ ดังนั้นแล้วก็ต้องระวังเรื่องของความคิดนะสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎนะคะ ส่วนจิตใจลึกๆเป็นไพ่ ไพ่พระราชาถือเหรียญนะคะก็จะค่อนข้าง เรียกว่าคาดหวังในเรื่องของ ทรัพย์สินเงินทองหรือว่ารายได้ที่ก้อนใหญ่ๆพอสมควรช่วงนี้ก็ยังไม่ได้เป็นไปตามอย่างใจคิดนะถ้าคาดหวังโชคลาภก้อนใหญ่ก็ต้องรอไปก่อนนะคะ อาจจะได้ไม่ ไม่ได้ตามเป้าอะนะคะ เพราะว่าบรรดาดาวต่างๆ มาตรฐานดาวยังไม่ถึงไม่ถือว่าใหญ่นะคะ ยังไม่ถือว่าเข้มแข็งนะคะ แต่โชคลาภมีนะ แต่โชคลาภมีนะสำหรับคนกรกฎอย่างที่แม่หมอบอก ถ้าอยากได้โชคลาภแบบฟุกๆ โชคลาภก้อนใหญ่คุณต้องไปหาอะไรที่เกี่ยวข้องกับสังคมเพื่อนฝูงนะคะ อยากถูกหวยรวยเบอร์ก็ต้องซื้อออนไลน์นะคะ ซื้อออนไลน์เท่านั้นนะคะ ซื้อแบบ หวยออนไลน์อะไรประมาณนี้นะคะ ในแอปเป๋าตรงเป๋าตังอะไรประมาณนี้นะ ทุกคนซื้อลอตเตอรี่อ่ะให้ไปซื้อแบบนั้นนะ มีโอกาสถูกก้อนโตนะสำหรับคนกรกฎ แต่ว่าไพ่สรุปของคุณมันเป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ เด็กถือถ้วยก็เรื่องของการเงินการทองก็มีได้ค่ะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ไม่ใช่เงินก้อนใหญ่อะไรประมาณนี้นะคะ เรื่องของโชคลาภบางอย่างนะคะ การเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างของชีวิตนะคะ ต้องเป็นค่อยเป็นค่อยไปนะคะ อย่าใจร้อนเพราะว่าช่วงนี้ดาวพุธเขายังเดินมนอยู่นะคะ ยังเดินมนอยู่ ก็ต้องระมัดระวังอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ สถานะคนโสดราศีกรกฎเป็นยังไงบ้างนะคะ สถานะคนโสดนะคะ เจอใครในช่วงนี้ ก็ไม่ได้เสียหายอะไร พูดคุยได้ พูดคุยได้ ดาวปัตตานีของคุณตอนนี้เขาย้ายเข้าสู่ภพมรณะเรียบร้อยนะคะ อาจจะไม่อาจจะเจอคนไกลนะ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอะไรประมาณนี้คนโสดนะคะ ถ้าตามมาตรฐานดาวหรือว่าตามภพตามเรือนของดาวแล้วอะ ดาวเสาร์อะซึ่งเป็นดาวปัตตานีของคุณอะเขาย้ายไปอยู่ภพมรณะ มีโอกาสเจอพ่อม่ายแม่ม่ายคนโสดนะ ไม่งั้นก็เจอคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ ความเจ็บป่วย ความเป็นความตายของคน คนที่ทำงานเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังของเก่าของโบราณได้เหมือนกันนะคะ รวมทั้ง คนต่างถิ่นแดนไกล ต่างประเทศอะไรประมาณนี้นะสำหรับคนกรกฎนะคะ แต่ถ้าตามหน้าไพ่ของแม่หมอนั้นนะคะ ก็ อาจจะเป็นคนที่ เรียกว่าถ้ามีคนเข้ามาในช่วงนี้นะคะ เขาก็ยังไม่คิดที่จะแบบ ไปผูกสัมพันธ์กับใครแบบรวดเร็วปุ๊ดปาดแน่นอนนะคะ จะเป็นตัวคุณซะมากกว่าที่ใจร้อนนะ แต่เขาจะยังไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ เขาอาจจะมองมองอยู่ พิจารณาอยู่อะไรประมาณนี้สถานะคนโสดนะคะ รวมทั้งดาวศุกร์ตอนนี้เขาก็เดินอยู่ที่ราศีเมถุนอยู่นะทุกคน เป็นภพวินาศของคุณไง ราศีเมถุนนะคะ ดังนั้นแม่หมอก็เลยมองว่า คนลัคนาราศีกรกฎความรักสถานะคนโสดนะคะ ดูดูไปก่อนนะนะคะ ดูดูไปก่อน ระวังว่า คนที่เข้ามานั้นนะคะ เขาอาจจะมีติ่งติ่งติดมาด้วยหรือเปล่านะ ดูดีๆ เพราะว่าศุกร์ในภพวินาศอาจจะเป็น ถ้าไม่คนต่างถิ่นแดนไกลก็เป็นคนที่มีความลับอะไรบางอย่างแอบซ่อนไว้อยู่นะคะ ดูนานๆก่อนนะคะ แต่ว่าตามหน้าไพ่มันจะเจอความรักครั้งใหม่นะ แต่ว่าจะไปเจอช่วงไหนช่วงหลัง ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนาเอ้ย สามสิบ พฤษภาคมเป็นต้นไปนะ ช่วงที่ดาวศุกร์ทับลัคนาคุณนะ คนกรกฎนะคะ ช่วงนั้นคุณจะมี ความสุขมากขึ้นนะคะ อาจจะเจอความรักครั้งใหม่ๆสำหรับสถานะคนโสดนะคะ แต่พอได้รู้จักกันแล้วคุณก็ต้อง ดูใจคอกันนานๆนิดนึง บางที คนที่เข้ามาช่วงแรกๆคุณอาจจะรู้สึกว่าโอ้โห ถูกใจอะไรประมาณนี้พอคบพอคุยไปรู้รายละเอียดอะไรมากขึ้น คุณอาจจะรู้สึกว่า มีบางอย่างบางข้อที่ยังไม่ได้ตรงกับที่คุณต้องการเท่าไหร่นะคะ บางคนบางท่านมีเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายลูกติดมาก็มีนะคะ ก็ ดูดีๆแล้วกันนะคะ แต่ไม่ได้ห้ามว่าจะไม่ให้มีความรักนะ จริงๆก็พูดคุยกันได้นะคะ ถ้าใครรับข้อเสียของกันและกันได้ก็มีโอกาสที่จะคบกันได้นะสำหรับคนกรกฎนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นสถานะคนโสดนะคะ ส่วนคนมีคู่มีแฟน มีคนรักอะไรประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้ความรักเป็นยังไงบ้างนะคะ อ่าความรักก็ดูทรงๆนะ ก็ไม่ได้ว่ามีปัญหาอะไร เพียงแต่ว่าระวังความใจร้อนของคุณนั่นแหละ สำหรับคนกรกฎนะคะ ระวังความอารมณ์ร้อนของเราทำอะไรไม่คิด ระวังคำพูดด้วยนะคะ คำพูดคำจา มันจะมีปัญหากันได้ ระวังการทะเลาะกันเพราะคำพูดคำจาของเราเองนะคะ ช่วงนี้อาจจะใจร้อนไง ดาวอังคารทับลัคนานะ คนกรกฎนะคะ คนมีคู่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ดูเป็นแนวทางกันไปนะสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎนะคะ ดาวพฤหัสอยู่ในภพกัมมะนะคะ ก็ยังส่งผลดีให้กับเจ้าชะตาอยู่นะนะคะ เดี๋ยวพอพฤหัสอยู่ภพลาภราศีพฤษภเมื่อไหร่นะคะ ช่วงปีหน้าดวงคุณจะค่อนข้างดีมากๆเลยนะสำหรับคนลัคนากรกฎนะคะ เพราะดาวพฤหัสโยกหลังลัคนาในปีหน้านะนะคะปีนี้ก็เรียกว่าใจเย็นๆใจร่มๆค่อยเป็นค่อยไปดูทิศทางดาวดูจังหวะดาวนะนะคะสำหรับคนกรกฎนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับช่วงนี้แม่หมอก็ต้องขอลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ